มาแต่เลาะมื้อนี้พี่น้องไหลเฮ็ดเผิงมาเฮือนเนาะ มื้อนี้สิแกงเห็ดปวกพ่อแม่พี่น้องกินแลงเนาะพี่น้องสบายดีแม่
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้แม่บ่าวสุกพี่น้องเอ้ย
นี่
หลังจากไป
แกงเห็ด
ดำหน้าซอยเจอมาลามาเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เจอมาลามาติดตามหลายหลายพี่น้องเอ้ย เจ็ดแปดร้อยคนเนาะ
อืม เนาะขอบใจขอบคุณหลายๆเด้
ขอบใจหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆ
อ
เอฟ ซี เจอมาลาเข้ามาติดตาม เพิ่นว่า
แกงเห็ดพี่น้อง
มีผู้หนึ่งเพิ่นคอมเมนต์ว่าอัน อยากเห็นครอบครัวบ่าวสุกหั้นนะเบิดเฮือนเนาะ
อ๋อ
บ่าวสุกเลยว่าเออ เพิ่นว่าถ่ายคลิปนั่งกินข้าวเบิดครอบครัวให้เบิ่งแหน่บ่าวสุกเลยว่าเออได้เฮ็ดมาพอดีมื้อนี้ พอดีสิแกงเห็ดกินแลงแล้วก็แนะนำครอบครัวไปนำเนาะพี่น้อง
ใจหลายๆเด้อ
เพราะว่า เอฟ ซี เข้ามาใหม่เพิ่นบ่ฮู้เฮาหั้นนะเฮาก็เลยว่าเออถ่ายคลิป นี่อีกจักหน่อยก็พี่น้องอันนี้เป็นแม่บ่าวสุกอันนั้นเป็นหลานสบายดี
สบายดีป่ะลูกก่อนติ
สวัสดีป่าลุง
อันนี้เอื้อยบ่าวสุกเลยพี่น้อง แม่บ่าวสุกมีลูก
แม่บ้าน
อ่าสี่คนพี่น้อง คนที่หนึ่งเป็นเอื้อยบ่าวสุกเนาะ
คนที่หนึ่งน่ะ
คนที่สองเป็นไอดอนไอดอนไปเอาเอาเมียอยู่บ้านนั่นในที่เฮาคลิปเมื่อก่อนนี่เนาะพี่น้องผู้ใด อันบ่เข้าใจก็ไปเบิ่งคลิปก่อนนี่เด้อพี่น้องคลิปก่อนหน้านี่แหละเฮาลงไปแล้วเฮาเอา หมากทุเรียนไปแวะให้ร้านพี่น้อง ร้านน้ำคิงกับลิงลิง แล้วก็เอื้อยสะใภ้เนาะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายไอดอนไอดอนบ่อยู่เฮือนพี่น้องเว้นนี่ ก็อาจสิบ่เห็นถ้ามีโอกาสจังสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง
อืม
เดี๋ยว เอฟ ซี เข้ามาใหม่เพิ่นอยากรู้เนาะว่าเออผู้ใดเป็นไผ มื้อนี้ได้เฮ็ดเผิ่งมาพี่น้องเฒ่าแน่นุ่มแน่เนาะปนกัน นี่ เบิดนี่อัน ร้อยร้อยสิบบาทโอ้เฒ่าก็หลายเนาะแม่เนาะ
อืม
<laughs> เป็นหยัง
แต่อันหนึ่ง
ว่าสุกอยากอยากแกงเห็ดเผิ่ง
ป้าไปให้
เออไปให้พ่อใหญ่กินแน่ลูก
ใส่เอามาขอบเอามาขอบคุณจ้าใหม่อีกเว้ยบ่าวถ่ายคลิปใหม่นี่
ไปขอบคุณแน่ลูกไปไปขอบคุณแน่
อย่าว่างโทษทีล่ะ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณป้านักการนะคะที่ซื้อทุเรียนให้บอกเบิ่ง
ขอบคุณป้าละกันนะคะ เพื่อ ซื้อทุเรียนมาให้
อ้าโตคือแขนอันตันอยู่เดียวนี่เนาะ ใช้หือเสือขึ้นมาฮะ
เบิดสิเบิดสองหัวสามหัวแล้วหือเสือเบิ่งลูก
หือเสือขึ้นมาฮะ ใช้ ร่างเป็นหอนในนะฮะหือเสือขึ้นมาฮะ พุ่งยูออกมาแล้วปะจ๊ะ
หือเบิ่ง เบิ่งหันเบิ่งหันหือเสือนี่เขาว่า
ใช้เอา ว้าย
ว้าว
พุ่งยูขึ้นมาแล้ว <laughs> พุ่งจวดเลยเฮ้ย นี่ร้านบาสุกเลยพี่น้องลูกของเอื้อยบาสุกเนาะ ลูกอันกับผัวคนไทยพี่น้องแต่ว่า
ให้พ่อใหญ่กินแน่ให้
เลิกกันนะเนาะเลิกกับผัวคนไทยแล้วเนาะ
ให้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 
แต่โดนแล้วพี่น้อง
อันนี้ดัดกินแน่มาให้ข่อยกินแน่ติลูกมามา แม่กินน้ำแน่ติ
จะหาสิแกงแซ่บๆพี่น้อง
กินมื้อเช้าและคันแม่นบ่เบิด
อืม แล้วเออว่าไม่น้อยก็บ่ได้กินอีกแล้ว
ข้างหม้อไว้พี่น้อง ใส่บักขามเปียก
ไม่น้อยกับป้าให้
อันนี้ซีดเนี้ยอันนี้
เนาะ
กินหมู
หมูซีดเนี้ย
นี่พ่อมึงมาเอาสิ
กินทอด
อันนี้คั่วเขาด้วยพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่ง เป็นคั่วแบบยืนเนาะ
เอาให้บางดากินเนี่ย
คั่วอันนี้ก็อัน จื้อได้แต่ข้าวปะแตนกับลุงเพยเฮ็ดให้เนาะ
อื
<laughs> เพิ่นส่งเงินมาให้พี่น้องแต่ก่อนแต่กี้เพิ่นเฮา
ม ขอบใจ
บ่ได้ป้าแตนก็บ่ได้เฮ็ด
ก็เฮ็ด
แม่น
เฮ้ยก็บ่ได้เฮ็ดคั่วตัวนี้
ครัวไอ้
คันแม่นบ่มีป้าแตนมานี่ก็บ่ได้เฮ็ดได้นี่เด้อป้าแตนเอ้ยได้แม่วันจะลา
<laughs> ป้าแตนน่ะสิมายามใหม่ปีหน้าพี่น้องจะสิมายามใดเพิ่นว่าสิมายามหนาว
เฮ็ดจังไดขี้กันขาสิบ่มีห้องน้ำ
<laughs> มามาเลยป้าแตนเด้อคันสิมา
อยากขี้กันขาเฮ็ดวิธีใดเนาะ
มี ปีหน้าบ่สุกสิวางแผนใหม่สิย้ายเหล้าไปบ่อนแจหัวแล้วก็ เทปูนบ่อนบ่อนเหล้าบ่อนนี่เนาะเฮ็ดบ่อนจอดรถ เอาบ่อนนี่บ่อนเหล้าตัวนี้เอาเฮ็ดบ่อน
เบิดได้น้ำมูล
บ่อนเมียนรถไถแล้วก็เมียนของของหยังก็สิเอามาเมียนอยู่นี่แหละเฮ็ดเป็นโรงเมียนของเนาะพี่น้อง
คักแล้ว
แต่ส่วนกลางสิเฮ็ดให้มันแปลนที่สุด รู้สึกว่ามันหกมันจักจั่งใดเฮือนบ่สุกมัน รถจักรก็จอดอยู่กลางเฮือนพี่น้อง
อืม
อันของห้าวเสื้อผงเสื้อผ้าก็เต็มอยู่หั่นเนาะ
บ่มีบ่
บัดนี้ก็เออสิเฮ็ดห้าวเสื้อผ้าก็มาตากแถวนี้เอา
เออ
แล้วก็
ตู้ซักผ้าซักแผลมาไว้พี่ก็แฮ่งดี
เวลาเก็บกู้ก็อันนี้ เออย้ายมาแถวนี้เอามาไว้แถวบ่อนที่มันบ่รกพี่น้องให้มันเป็น
เออ
ระเบียบปีหน้าออกเงินกันแล้วกับเอื้อยกับน้องเนาะเดี๋ยวสิ จักสิเบิดเท่าไหร่คือสิเบิดหลายอยู่ทางก็อยากเฮ็ดอันนั้นก็อยากเฮ็ด
ทางก็ปานนั้นเนาะ
ย้ายเหล้านี่เฮ็ดจะได้เนาะย้ายเหล้า หาคนเอาได้เนาะ
จ้ะแล้ว
หรือว่าจั่งใดย้ายแต่ละเทื่อเขาเฮ็ดจั่งใดเวลาย้าย
แนวใหญ่หันเข้าก็จักสิมาบ่มาเออ
เอาหาแต่ก็หามเอาก็ได้เนาะ
ได้
ที่จริงเขามันต้องใหญ่เดี๋ยวนี้โลดมันจังบ่มีเขา
ปัญหาก็หามออกก็ได้ยามเนาะสิมาย้ายยามนี่จะได้
เขาเต็มแล้ว
มันก็ต้องค้น
เอามันก็บ่หลายตอนนาปีเห็นได้ซะ
ดินมาใส่ก่อน ถมดินแล้วจั่งย้ายเหล้าไปดีๆเอาสูงๆปีหน้าจั่งเฮ็ดยามแล้งพู้น
คันมีเครื่องอยู่ อยู่คืออันนั้นหาค่ายอีดอกเลย
ย้ายเหล้าแล้วก็ถมดินอีกบัดนี้ถมสูงๆ ตอนทำอิฐบ่สูงก็ยังบ่สูงอีกพี่น้องเพราะแต่น้ำท่วมมา
ต่ำกว่าหมู่เนาะบ้านเฮาเพื่อนเฮา
อืม
น้ำท่วมท่วมน้อยกว่าหมู่
พี่น้องเดี๋ยวเรา เตรียมของกันเนาะ แม่ล้างเห็ดแล้วพี่น้อง โอ้ได้บักหลายมันร้อยเดียวเนาะ แกงเห็ดเผิ่งปนเห็ดปวกหน่อยหนึ่ง
ได้
สั่งเอื้อยแกงพี่น้อง
ได้
ได้แต่ว่าข้อยถามซื้อตอนนั้น
แกงใส่น้ำหน่อยหนึ่งเด้อ
สี่สิบพันจานเดียว
เขา
ว่าแม่นน้ำลายโผดบ่
บ่เดียว
เขาว่าสองจานแปดสิบเขามาขายห้าสิบเขาจะเอาซื้ออันนั้นเลยเด้อ
เขาสิเมื่อ
อืมเขาจะซื้อเมื่อเขามาแวะพอดีค่ำ เขาเจ้าก็เลยว่า เอ้าแถมให้เลยเขาว่า เห็ดปวกเพราะว่าคันเขาปะไว้มันสิเฒ่านะพี่น้องเขาเลยลดราคาเนาะ มันบ่มีคนซื้อแล้ว
ถ้ามันก็ยังขังคือ
อีกมันก็ยังบ่แซ่บ
อืม แล้วก็มีคนอันนั้นเขาได้เต็มอันนั้นพู้น
บ่
เต็มท้องบักใหญ่มัน เขาจนเก็บแล้วแล้วเขาเลยซื้อเอาตัวนี้ซะ บ่ได้ไปหาอยู่บ้านเราจะว่าออกบ่จัก
น้ำท่วม
โอ้ยกันออกจำนี่บ่มีดอก
น้ำท่วมเด้อเด้
เห็ดเผิ้งพี่น้องน้ำมันท่วมแล้วมันบ่ออก
บ่ออก ปิดไว้ก่อน
ให้มันยุบ
บาชู
อิหยัง จะกินเบิดแล้วบ่ทุเรียนหะ
อืม
อืมเดี๋ยวสิบ่เป็นฮ้อนในบ่
กินจนเบิด
สายป่าน สายป่านปีหน้าได้เข้าโรงเรียน
แบ่งบาไม้บาไม้เอาให้ซีเดียวก็กิน
จักหน่อยอีกแล้วสามเดือน
จักหน่อยเข้าโรงเรียนนะพี่น้อง อายุจักปีละแซ่มาเบิ่งมา
สี่ปี
ย่างมานี่ย่างมาใกล้ๆนี่
หกเดือนห้าเดือนน่ะ
หยิบ
ป๋อจักโลนี่ฮะ ตะปูใส่แนมหน้ามา
มันรอ
หวาย ปีหน้าเข้าโรงเรียนตั้งใจเรียนเด้อปีหน้าเด้อ
อืม
เรียนให้เก่งๆ
แต่ว่าทำไม่ได้ครูบอกไม่สัก
อยากจะเก่งเล่นโทรศัพท์พุ่นแหล้ว
อืม
เอาเวลาครูบอกแต่ก็ฟังลูก
อืม
ได้
อืมแต่ก็ฟังความครู
ฟังครูแอมเด้อเฮ้อเรียนนำครูแอมซะ
ครูสอนก็ฟังความครู
อืม
ได้
ไปสิรู้สอนให้มัน
ว้าวทานฟดจักหน่อยพี่น้อง
ไปเบิ้ง ให้เจอเบิ้งเบ้
น้ำมันออกมาเลยพี่น้องแป๊บเดียวเนาะ ใส่แป้งนัว แกงเห็ดอย่าใส่น้ำหลายเด้อพี่น้อง เพราะว่าน้ำเห็ดมันจะเปื่อยออก อันนี้ก็ปรุงใส่เกลือใส่แป้งนัวใส่ปลาแดกก็ว่าไปพี่น้อง ขั้นตำบักพริกใส่ ปรุงมันแซ่บมันนัวแล้วก็อันนั้น เฮาบ่มีอันผักอันนั้นเด้อพี่น้อง ผักบักอิหยังวะ
แม่บ้าน
ผักติ้ว
ผักบักเมาเออผักติ้วผักบักเมา
คอย
ใบบักเมา
เจ็บ จะมาดิ้นหัว
ใส่ผักติ้วนี่แซ่บ เฮามีแต่ใบบักขามเฮาเลย
ง่ายดิ้น
โอ้ยกันย่างตีกันวิ่นหัวก็ได้ย่างได้
เอามะขามมาใส่แทนเอาเนาะ แซ่บแล้วบ่
จิบ <laughs> กูบ่มักเฮ้ย เฮ็ดอันนี้ กูก็บ่แซ่บ
หือ ข้อยนี่มักเด้อข้อยเฮ็ดอันนี้ เห็ดเผิ้งบางคนก็บ่มักเด้อพี่น้องมันเหนียว
ไม่ง่าย แม่บ้าน
อืมแซ่บแล้ว
ดิ้นหัวตรง ไม่ง่ายก็
ใส่ผักเลย
ก็นะ
ว่าสุกนี่มักมัก
นะคอยแน่
ผู้เฒ่าก็มัก <laughs> แต่ว่าบางคนนี่เขาสิบ่มักพี่น้องเพราะว่ามันสิเป็นแบบ มันเหนียวมันเป็นกรุดกรุดกรุด
มันมีกลิ่นเฉพาะโตมัน
อืม เห็ดเผิ้ง
มีกลิ่นอีกแบบหนึ่ง
บางคนที่บ่มักก็สิแบบบอกว่าเอ้ยบ่กล้ากินแบบเนาะเพราะว่ามันเหนียวเหนียว
ถาม กดตัวนี้ก่อนอีกครั้งหนึ่ง ยังหลักบ่ทันเดือนอยู่
ใส่ผักอีตู้บัดนี้พี่น้อง ผักอีตู้หรือว่า ใบแมงลัก ทางฝั่งไทยเอิ้นใบแมงลักบ้านเราเอิ้นผักอีตู้
งามอีหลี
งามเนาะ
มันอยู่ในนานผัก
งามพร้อมเนาะ
มันอยู่ในหาดมันก็บ่ตาย
อืมใส่ผักอีตู้แล้วหอมหอมพี่น้อง
ป้า อี งามอีหลีเนาะ
เวลาแกงมันก็สิเป็นสีนี้เด้อเห็ดเผิ้งพี่น้องสีเหลือง
เรื่องสูง
อืม ยำกรุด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  ไปพี่น้องมาเริ่มมากินข้าวแลงนำกัน มื้อนี้ได้เมนูแกงเห็ดเผิ้งกับอัน ทอดซี้นหมูแล้วก็แจ่วเนาะ
ไปพอละ
เมนูอาหารบ่หลายเด้อพี่น้องบ้านเรากินเมนูหนึ่งสองเมนูก็อิ่มแล้ว
ที่นั่งสวนนอน
ที่นั่งนำเส้นหนึ่ง นี่เป็นครัวครับพี่น้องก็สิมีตู้เย็น มีอันมาดอกตอกแตกเนาะ <laughs> เฮ็ดกินจักสิเฮ็ดหยังแต่ละมื้อ
มันก็เป็นตาแซ่บอยู่
จักหน่อยก็ดำนาเด้อเด้อพี่น้อง
อืมนั่งเอ็ดกินเอาบ่
อาทิตย์หนึ่ง จักสิได้ดำสิได้ไปดำซอยบ่าวคำแสงหรือบ่ จะว่าดำพร้อมกันบ่จัก
เอาคำแซงกับท่านดำบ่
ยาก
น่ะ
แล้วสิดำวันอาทิตย์นี่บ่
พร้อมกัน
อยากพร้อมกัน
เดี๋ยวดำพร้อมกันอยู่ โอ้ยพี่น้อง แกงเห็ดเผิ้งผู้ใดแหน่มักมาเด้อมากินข้าวแลงนำกัน มื้อนี้กินข้าวแลงพร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะ เบิดทุกคนพี่น้อง
ปลา ไปมักก็มักเบิดจ้ะ
โอ้ย ผู้ใดบ่มักก็กิน ทอดซี้นหมูพี่น้อง มาพี่น้องวันนี้มากินข้าวนำกันเนาะ
กินบ่เห็ด
มื้อนี้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวบ่าวสุขเด้อมี เอฟ ซี บอกว่า
สบายดี
อันมาถ่ายคลิปนั่งกินข้าวให้เบิ่งแหน่อยากเห็นพ่อเห็นแม่เห็น ครอบครัวบ่าวสุขเห็นเบิดทุกคนเนาะ
จ้า
ว่าอยู่เรือนนำไผอยู่กินอันอยู่เรือนจักคนจั่งซี้นะ
กินบ่เอ้า
มาให้บ่าวสุขข้าวกิน
มาเด้อพี่น้องแกงเห็ดเผิ่ง
มาเด้อปลาลุงเอ้ยปลาลุงนะเอ้ยปลาลุงก่อน
กินแกงเห็ดเผิ่งเด้อ
แต่บ้านนี้ไปอีกนะเอาบ้านนะมันบ่เห็นนะนี่
มาลูกมา
ยังไปอีกหน่อยนึง กินข้าวอยู่เตียงแล้วพี่น้องยับไปอีกสายป่านเออยับไปโอ้กดขึ้นมาเปื้อนครับแท้
เขาเขา
นั่งถือดิ
นั่งดีๆ
สูตรเปื้อนคักขนาด สบายดีเด้อพี่น้องมื้อนี้พร้อมหน้าพร้อมตาเนาะ
เอาระวัง
เอฟซีว่าอยากเห็นครอบครัวบ่าวสุขเพิ่นเข้ามาติดตามใหม่หลายคนหลายเนาะ
นั่งทับลำบาก
แต่ก็สิมีหลายคนตอน
เป็นหยัง
อันไปดำนาซอยเจอำลา เอฟ ซี เจอำลาแน่ก็สิมีหลายคนแน่บ่ฮู้เนาะ
บ่อยากกิน
เพิ่นอยากเห็นว่าเออครอบครัวเฮามีจักคนนะ
ไอ้ปัน
นี่ก็สิเป็นพ่อบ่าวสุขพี่น้องอันนี้แม่เนาะ
มาเด้อ
อันนี้น้องชายอันนี้เอื้อยอันนี้หลานพี่น้อง
มะนาวมา
นี่บ่าวสุขเพื่อนบ่าวสุขมี
อันนั้นมะนาวมาบุญ
หกคนเจ็ดคนทั้งหลานเนาะหลานเป็นสายป่าน แต่ว่า
สองสี่
อ้ายบ่าวสุขหัน อันออกเพื่อนนะเนาะแยกครอบครัวไปอยู่นำเมียพี่น้อง บ่าวสุกก็สิมีอันมีเอื้อยผู้หนึ่งแล้วก็อ้ายดอนเนาะแล้วก็บ่าวสุกแล้วก็น้อยๆเนาะเป็นลูกหลานพอดีลูกสี่คนเอาไงยังแต่บ่าวสุกกับน้อยๆแล้วก็เอื้อยเนาะยังอยู่นำแม่อยู่ส่วนอ้ายดอนไปอยู่นำเมียอยู่บ้านเมียอยู่บ้านนาในพี่น้องอยู่ใกล้ๆนี่แหละ
มาเด้อพี่น้อง
อืมอืมแกงเห็ดเผิ่งบางคนก็สิบ่มักเด้อ
น้ำเบิด
ใครบ่มักก็กินอันนี้
ไอ้ป่านบ่มัก มันขาย
<coughs> สายป่านบ่มักบ่รู้จักของแซ่บหรือสายป่าน
เอา
หนัง
มันขายกินค่ะ
นี่นะพี่น้องครอบครัวบ่สุขเด้อ
ไปยัง
อีพ่ออีพ่ออายุจักปีแล้วอีพ่อ
ไปคนใด
ห้าสิบ
อีพ่ออายุห้าสิบเอ็ดอีแม่ห้าสิบบ่สิบสี่สิบเก้า
สี่สิบเก้า
อีพ่อห้าสิบเอ็ดอีแม่ห้าสิบเก้าพี่น้องเอื้อย
ห้าสิบเก้า
สี่สิบเก้า
เอื้อยสี่สิบเก้าอีพ่อห้าสิบเอ็ดอีแม่สี่สิบเก้าเอื้อยเอื้อยสามสิบบ่
สี่สิบเก้า หน่อย สามสิบแล้วเนาะ
ที่สามสิบเอ็ด
มันเป็นสามสิบเอ็ดหรอบ่
เอื้อยสามสิบเอ็ดไอ้ดอน
เออปีเก่าปีเอ็ด
เออไอ้ดอนสามสิบ
อืม
ส่วนบ่สุกยี่สิบห้าปีเนาะน้อยๆยี่สิบสี่ไล่เลี่ยกันเนาะ
สาม
เอ้ามันก็ไล่เลี่ยกูปีเดียว
เก้าสามหันแหละ
ไปยี่สิบสี่เนาะ
เออแต่เก้าสี่
ไอ้ดอนแบบว่าเอื้อยออกแล้วก็ไอ้ดอนออกแล้วก็บ้าห้าปีนะอย่าว่างห้าปีแล้วก็จะงออกบ่สุกแต่ก็ออกน้อย
แม่นบ่แม่
อืม
ๆตั้งแต่ว่าห้าปี
มันห่างบักซุก
ปีหุ่น
ห่างห้าปี
มึงกับบักนอนมันไก่
ติดกัน
ติดกัน
กันโดด มาก็มากน้อยๆกับบักซุกไก่อีก
ห่างกันได้ดีเนาะ
<coughs> ร้านเนี่ย
อืม
หลายคนอาจจะงงเนาะว่าร้านอะไรกับพันอะไรกับอัน
นะ
คนไทยเนาะพี่น้องแต่ว่าเลิกกันแล้ว
อืม
แม่บินหัวตัดเป็นหนังนะวะ
พอเป็นบ่มีผู้ใดโทษ
มีนัวกับไปนอนค่ะ
สายป่าน
เอาเป็นเด้อไปได้
มันเป็นอะไรอยู่
อืม
ให้เรากัน
ตัวของ
มัน
ได้คน
หลายแล้ว
อืม
มันเต้นหลายมันก็วิ่งหัว
ระยะมันเจ็บหันว่ามันเจ็บมันนั่น
จนหอนในแล้วเจ็บปากกินเจ็บเนี่ยวะ
หากเข้าไข่แล้วเดี๋ยวนี้ไข่กับไข่เพื่อกินยังไข่นุ่มไข่ปวด แล้วแบบว่าเคยไข่ก็คือ
น่า
แต่รู้ระบาด
เจ็บที่มันตกเนี่ย
อืมเออจะเสียงที่ดีแล้วพี่น้อง
ที่
อืม
นี่เนาะไม่ว่ายัง อย่าดื้อเด้อ บาทุกหายไปแล้ว
ไข่ดงกินยาโอ้
น่า
ติดเพาะ
เจ็บหน่อยเอ
เออแม่
เดี๋ยวก่อน
เป็นว่าหยังบางอย่าง
เจ็บมือ
หืม หืมมันใส่ยังบ่
มันเป็นผื่น
เออ
มันย่างอันนี้มันเจ็บ
ยัง
ขามันหนีบกันเด้มันอ้วน
แต่ก็จะว่าออกชื่อเรื่อง
เจ็บเอาโม
มันกินยา
เด้อ
แต่ว่าเจ็บมูมู
เออแม่บ่ได้หัว
มีไฟหัวดอก ก็บอกว่าเจ็บมูมูแต่ว่าแม่เขาเจ็บมูมู เออ
ตั้งน้ำเย็น
อืม
เอาน้ำเนี่ยเอาน้ำอุ่นเลย
น้ำเย็น
อืม
เอา
อย่างเย็น
อืมขอเช้าน้ำยุ่น
ไปตักเอง
ไปตักเองไป
อืมหลายคนก็บ่ฮู้ชื่ออยู่แล้วเนาะ
เอา
<laughs>
พ่อก็ซุกชื่อพ่อบานเด้อพี่น้องอีแม่ชื่อแม่แหม่ง
แม่น
เอื้อยชื่อเอื้อยวัน แล้วก็ไอดอนแล้วก็บ่าวซุกแล้วก็แม่น้อยเนาะน้องชายละ หลานชื่อสายป่าน
<laughs> ลูกชายดา
ลูกเสือ
แต่ผู้ชายหลายมันยังผู้เดียวผู้โคกอะ
รับประกอบลูกชายดา
อันนั้นก็หลายแต่ผู้ชาย
หนักมะนาวเคยแต่ ยาวบ่
อืม
อืมเอา
เห็ดปวกมัน
เฮ็ดปวก
อืม มีเห็ดปวกมั้ง
มันมีเฮ็ดปวกเนาะ แต่เฮ็ดเผิงน่ะ
คิดว่าเขตเฮาบ่ทันออกเนาะ
อืม
อ่ะ เนี่ย
บ่าวซุกมาแต่บ้านเจอำลาฮอดมื้อหนึ่งพอดีเห็ดปวกก็ออก
บ่
อืม
โสบ่ดีเนาะ
เต็มเต็มอยู่
โสดพอดีเนาะ
เต็มเต็มดี
เด้ม
<laughs> บ่โอ้
ออกหลายอีหลี
ยน้องเหยบ้านเขา
ออกหลาย
ไปดอก
จะมา
เขาบอกอยู่ว่าจะฝ่ากลับจะฝ่ากลับ
ไปตะม่วน เออ
บัดมาปึ๊บมันออกปั๊บบัดตอนไปหาผัดบ่เห็นอะไรพี่น้อง
อืม นกกินเห็ดเนาะบ้านแล้วเนาะ
อืม
ปิดมื้อเดียว
บ้านเราเฮ็ดได้
อืม
เป็นน้ำมันต์บ้านเรา
บ่
อืม
เพื่อนเราบ่ลังใหม่ๆงามๆดาวท่านได้ขึ้นบ่
อืม อืมเอาเอา
บ่
ไปแล้วลองดูได้มันสวัสดีนะคะ
มึงว่าไปใส่เบ็ดบ่อัน
อืม
เบ็ดเน่าไปเลย
เบ็ดกูหั่นบ่
อืม
แป้งไว้ลายมันสินี่นะ หนาวก็ย่า
เอาไว้อีแห้ง
หนาวก็ย่าบ่ให้มันน้อยๆจับ หนาวก็ไข้กว่ามันเสีย
รู้แต่ไอ้ร้อนสองแสนเราบอกงี้ เออบ่ถึงแสนแปดดอยหลัง
เอาอีกนะ
งามบ่
อืม
เราเฮ็ดซ้ายอันนั้นติ ของข่อยมันซ้ายอันน่ะ
สายยางก็สิยากบ่เคยสายยาง
แม่เอาอีก แม่เอาอีกสิ
อืม ของข่อยมันซ้ายอันนั้นซ้ายดีดงเสือกดีดงสีขาว
สาย โอ้
เบิดอีกแบบหนึง เดี๋ยวสิแกะออกมาก่อนมื้ออื่น มันถือคนนะฮะ
อืมแซ่บเลยเหรอคุณ มันพอดีปุด
แล้วส่งหน่อยว่าคือจากบตัดบตัดมาสุด
ๆอืม
แม่
บ่ฟ้าเครื่อง
ก็คือบะละ
กินนะอ่ะ
ละมัน
แม่เอาอีกนะ
เหี่ยว
เออได้แม่อาหารหรอก
แซ่บข่อยมากคือดอก เกลือบ่สุกบ่มัก
ละมัก
ตอนยังน้อยบ่มักตอนใหญ่ขึ้นมา มันจะเป็นลื่นๆกุดกุดกุด
ละมักกินนะ
แกงซะหน่อย
ไม่ร้ายกับบอลก็
ข้าวหน้ามันกรอบตายอยู่บ่แม่
งะอยู่บ่ งะอยู่
หวานไม่ดีดุไม่ดี
มันเขียวแล้วบ่
ใส่สุด
ยังนะ
หน้าแน่ละบ่
อืม นะกับตัวมันมีนะตัวมันบ่มีมันก็บ่มีเด้อ ราคา
มันบ่มีก็ใบไปสางอ้าวสิได้
มื้ออื่นจะเอาเงินไปแจกทิปกันนะ มือมาแต่บ้านเจมล่าอัน ถามเพื่อของใต้อันว่าเอาเงินนำถ้าบักดาปี เอฟ ซี เขาเห็นเขาฝากเงินมาให้
บ่
คนละห้าร้อย
อืมหาได้บาทบ่
เดี๋ยวหาทิปไปแจกมันมื้ออื่นก่อน
อืม
ไปหามัน
ขายบ่
อืม
ตายมันบ่เอา
ขายหมดแล้วมันก็บ่เอา
แม่ไปเปิดไฟของน้ำคอยแม่คอยสิ
หน่อยบ่บ่เอา หายมันก็บ่เอา
คอยสิขี่แม่
เออไป
ไปไปเขาไปเขา
ไปหันเลย
ไปเอาตังค์เหยียบเอา
ว่ามันม่วนแน่ไม่ได้ถ่ายคลิปหันตาลุงสิบ่ฮัก
อันอยู่ไหน
โคนตั้ง
ไปไปไปมันพอแตะไหนนะ
ไปพี่น้องกินข้าวกันเด้อสำหรับ แนะนำครอบครัวก็สิมีประมาณนี้เนาะ อยู่กันหกคนทั้งหลาน ฝนมาพอดีเนาะ
เอา
อยู่กันหกคน รวมรวมหลาน พ่อแม่เอื้อย
ไปเด้อ เด้อ
บ่าวสุกแล้วก็น้องชายแล้วก็หลานเนาะพี่น้อง ก็ผู้ใดอยากรู้หยังก็ถามมาก็ได้พี่น้องเดี๋ยวบ่าวสุกถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ
เป็นยังไง
เพราะว่า ก็เคยถ่ายแนะนำไปแต่โดนแล้วพี่น้องแต่ผู้แต่ข้าเฮ็ดช่องใหม่ๆเนาะ มาบัดนี้ก็บ่ค่อยได้ถ่ายปานใดเพราะว่า <laughs> เพราะว่าบ่ได้ถ่ายแหละ บัดนี้ ไปอันนั้นใหม่มี เอฟ ซี มาหลายเพิ่นขอมาก็เลยว่าเออถ่ายก็พอได้มีคนรู้จักใหม่เนาะ แล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องบ่าวสุกแหน่เด้อ แล้วก็อ้ายเอื้อน้องเฮาก็เฮ็ด YouTube คือกันนะพี่น้อง อืมช่องบ่าวน้อยคนอินดี้เนาะ อันนี้ช่องแม่
บ้านแม่สายป่าน
วันแม่สายป่านพี่น้อง
ดอน
แล้วก็อ้ายอีกผู้หนึ่งชื่อช่องดอนบ่าวลาวเนาะพี่น้องภาษาไทยเบิดเด้อพิมพ์เข้าไปติดตามได้พี่น้อง ขอบคุณเด้อพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย